Exide Industrial แบตเตอรี่รถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศอินเดีย ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ Chloride Electric Storage ได้ก่อตั้งขึ้นในประเทศอินเดีย เพื่อจำหน่ายแบตเตอรี่จาก Chloride Battery ยู เค และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้เริ่มผลิตแบตเตอรี่ครั้งแรกที่เมืองชัมนากา กัลกัตตา อินเดีย และได้เปลี่ยนชื่อจาก Chloride Industrial เป็น Exide Industries ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบัน Exide Industrial มีฐานการผลิตแบตเตอรี่และ ยู พี เอส รวม เก้า แห่ง และ อาร์ แอนด์ ดี Center Exide Industrial เป็นผู้ผลิตที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหกสี่เก้าสี่ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ทั้งยังผลิตแบตเตอรี่ตั้งแต่ขนาด สองจุดห้า แอมป์อาว จนถึงขนาดมากกว่า สองหมื่น แอมป์อาว ซึ่งใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรมได้แก่ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก รถโฟล์คลิฟต์ เครื่องจักรการเกษตร โรงไฟฟ้า รถไฟ ระบบ ยู พี เอส เรือดำน้ำ โซลาร์เซลล์ และอื่นๆอีกมากมาย ในด้านเทคโนโลยีการผลิต บริษัทได้ร่วมมือกับผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำทั่วโลกในการพัฒนาคุณภาพ และเทคนิคการผลิตแบตเตอรี่ ร่วมกับผู้ผลิตชั้นนำได้แก่ Shin Kobe Denki Japan Furukawa Japan East Penn ยู เอส เอ Mora Brazil และ Ecote Australia เพื่อให้ได้แบตเตอรี่คุณภาพที่ตอบสนองในการใช้งานในทุกสภาพอากาศในแต่ละทวีปทั่วโลก ทำให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงสุดของแบตเตอรี่ ด้วยความร่วมมือนี้ทำให้ Exide Industrial ได้รับความไว้วางใจจากผู้ผลิตรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ให้เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ โอ อี เอ็ม สำหรับติดตั้งในรถยนต์ที่ประกอบจากโรงงาน และเป็นแบตเตอรี่สำหรับงานบริการหลังการขายของค่ายรถยนต์ต่างๆทั่วโลก พร้อมทั้งส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกภายใต้แบรนด์ต่างๆ มากมายได้แก่ Exide Index Dynex และ เอส เอฟ Sonic Index Battery ผลิตโดยเทคโนโลยีชั้นสูง ด้วยหัวใจสำคัญคือแผ่นธาตุคุณภาพสูง ที่ผลิตด้วยอลลอย สาม ประเภทได้แก่ Advanced Silver Alloy สำหรับแผ่นธาตุบวก ลดการสูญเสียไอน้ำกรดขณะใช้งาน เก็บประจุไฟฟ้าได้นาน ช่วยให้แผ่นธาตุทนทานต่อการกัดกร่อนน้ำกรด เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานในภาวะอุณหภูมิสูง ทำให้แบตเตอรี่มีอายุใช้งานยาวนาน Advanced Calcium Alloy สำหรับแผ่นธาตุลบ เพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จ เก็บประจุไฟฟ้าได้นาน ลดการสูญเสียไอน้ำกรด เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแบบ Deep Discharge เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานในภาวะอุณหภูมิสูง ทำให้แบตเตอรี่มีอายุใช้งานยาวนาน Advanced Hybrid Alloy สำหรับรถบรรทุกและรถใช้งานหนัก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานกระแสสูงและความร้อนสูง ลดการสูญเสียไอน้ำกรด ลดการกัดกร่อนแผ่นธาตุของน้ำกรด ยืดอายุยาวนานกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดทั่วไป สามสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ และด้วยการออกแบบฝาชนิดพิเศษที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Exide ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในอเมริกา ญี่ปุ่น ยุโรป และอินเดีย ทำให้ฝาชนิดพิเศษนี้มีคุณสมบัติในการลดการสูญเสียไอน้ำกรดของแบตเตอรี่ ทำให้ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น มีระบบ degassing เพื่อระบายก๊าซส่วนเกิน กรณีเกิดการ overcharge ระบบป้องกันการรั่วน้ำกรดออกจากแบตเตอรี่ และป้องกันประกายไฟจากภายนอก Index แบตเตอรี่คุณภาพสูง อายุใช้งานยาวนาน สู้งานหนัก ทนคุ้มค่า